สวัสดีค่ะ เพื่อนอืม ใหม่ๆทุกคน คลิปนี้ป้าต๋อย เออจะทำคลิป คุยกับ เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามา เที่ยวในช่องของป้าต๋อย นะคะป้าต๋อยขอบคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ป้าต๋อย นะคะ ป้าต๋อยก็พูดไม่ค่อยเก่ง <laughs> แต่จะหัดพูดให้เก่งๆเลย แล้วขอบคุณทุกคนนะคะที่มาเป็นกำลังใจ เออมาช่วยเติม พลังให้ป้าต๋อยสู้ ป้าต๋อยแรกๆก็ อืมป้าต๋อย ก็เกือบจะท้ออ่ะ คิดว่าเออทำไปเราทำไปก็คงไม่มีคนดู แต่ก็อยากจะทำ ชอบอยากจะทำ ป้าต๋อยไม่เอ่อเป็นคนที่ว่าไม่ค่อยกล้าแสดงออก <coughs> ก็เลยอยากจะทำช่อง YouTube ดูมั่ง เห็นเขาทำทำกัน คนแก่คนเฒ่าเห็นเขาก็ทำกันได้ คนอายุมากอายุเยอะแล้ว เขาก็ทำกันได้ป้าต๋อยก็เลยว่าเออ ลองทำดูที่ ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ถ้าได้ก็ดี <laughs> ดีกว่าอยู่เปล่าๆนะ เพราะว่าอยู่ บ้านก็ทำงานบ้านอีกแล้วก็แก๊ก ไม่มีรายได้อะไร รายได้ก็ จากแฟนอย่างเดียว ป้าต๋อยก็เอออยากมีรายได้ของเองมั่ง ที่มีอยู่ก็เล็กๆน้อยๆ พอได้ใช้จ่ายไปวันๆ แต่ก็ ก็มีความหวังนิดหน่อย แต่ถ้าว่าไม่ได้ ไม่ผ่าน ก็ไม่เป็นไร ถือว่าประสบการณ์ ในชีวิต ครั้งหนึ่ง เออ เคยทำ YouTube เป็นยูทูบเบอร์ <laughs> ยูทูบเบอร์น้องใหม่ ก็ก็ป้าขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆคน ที่เป็นแรงใจให้ป้าต๋อย แล้วก็ลูกๆหลานๆทุกคนมาที่ที่เข้ามาดู คลิปวิดีโอของป้าต๋อย คอมเมนต์มาได้เลย ป้าต๋อยจะตอบทุกคอมเมนต์ นะคะ แล้วป้าต๋อยก็จะเข้าไปดูตามช่องของ เพื่อนๆ ทุกๆคนด้วย อยากจะไปกดไลค์ให้ โอ้ย ติดเหลืองไหมเนี่ย จะไปให้กำลังใจทุกช่อง ที่เข้ามาเที่ยวที่ช่องป้าต๋อยนะคะ อืม นี่ป้าต๋อยกำลังจะนั่นละอาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้ว กินข้าวอาบน้ำอาบท่า ก็เดี๋ยวถ้าไม่มี ไม่ได้ทำคลิป ก็ทำคลิปนี้คลิปหนึ่ง แล้วก็น่าจะเข้านอนแหละ เพราะป้าต๋อยนอนดึกไม่ได้ เป็นความดันอยู่ นอนดึกบ่อยๆ เดี๋ยวจะมีอาการ <laughs> ต้องรักษาสุขภาพตัวเองด้วย อืม ก็ป้าต๋อย เออ จะพูดอะไร ต๋อยพูดไม่ค่อยเก่งอ่ะ พูดได้นิดๆหน่อยๆ แต่ถ้าว่าคุยกันข้างนอกนี่ก็ ก็พอจะคุยได้อยู่ คุยออกสื่อนี่รู้สึกว่ามันเกร็งๆ ประหม่ายังไงไม่รู้ <laughs> เอ่อเอาเป็นเอาเป็นว่าขอบคุณทุกคน ทุกคนทุกกำลังใจ ที่เป็นกำลังใจให้ป้าต๋อยนะคะ คลิปนี้ป้าต๋อยก็ขอขอบคุณค่ะทุกคน ที่เป็นกำลังใจให้ป้าต๋อยสู้ ป้าต๋อยก็ตั้งใจว่าจะลองดูสักตั้งหนึ่ง ถ้าสู้ไม่ได้ก็ป้าต๋อยก็ถอยแค่นั้นแหละค่ะ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะ คลิปนี้ป้าต๋อยจบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ